สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูมีภาพที่น่าสนใจมาให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนเห็นความผิดปกติที่อยู่ในภาพหรือเปล่า โดยทั่วไปมนุษย์เราจะมีสีตาเพียงสีเดียว แต่ผู้ชายคนนี้มีสีตาสองสี คือสีฟ้าและสีเหลือง ซึ่งเกิดมาจากความผิดปกติของยีนที่ควบคุมการสร้างสีของตา นอกจากลักษณะตาสองสีแล้ว นักเรียนรู้จักความผิดปกติทางพันธุกรรม หรือโรคทางพันธุกรรมแบบอื่นอีกหรือเปล่าครับ ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่า โรคทางพันธุกรรมคืออะไร และมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง นักเรียนรู้แล้วนะครับว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์ที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ ซึ่งจะได้เซลล์ใหม่ที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง เมื่อเกิดการปฏิสนธิเซลล์สืบพันธุ์มารวมตัวกัน จะได้ไซโกตที่มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับพ่อแม่ ตัวอย่างเช่น ในเซลล์ร่างกายของมนุษย์มีโครโมโซมเท่ากับ สี่สิบหก แท่ง ถ้าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเกิดความผิดปกติ นักเรียนคิดว่าจะส่งผลอย่างไรกับจำนวนโครโมโซมครับ เราจะมาลองหาคำตอบนี้จากสถานการณ์ต่อไปนี้พร้อมๆกันดูนะครับ หญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์เมื่ออายุ สี่สิบห้า ปี แพทย์ได้เจาะน้ำคร่ำเพื่อนำเซลล์ของทารกไปตรวจโครโมโซม ได้ผลดังภาพ จากภาพนักเรียนทราบไหมครับว่า ทารกคนนี้เป็นเพศใด และมีจำนวนโครโมโซมผิดปกติหรือไม่อย่างไร เมื่อนำภาพโครโมโซมของทารกที่กำหนดให้มาเปรียบเทียบกับทารกปกติ เราจะทราบว่าเป็นทารกเพศหญิง เพราะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ และมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แท่ง โดยมีจำนวนโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่ง โครโมโซมที่เกินมานั้นเกิดจากความผิดปกติในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ที่โครโมโซมไม่แยกออกจากกัน ทำให้จำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์และไซโกตมีมากกว่าปกติ บนโครโมโซมหนึ่งแท่งอาจมียีนอยู่หลายร้อยถึงหลายพันยีน เมื่อเกิดความผิดปกติกับโครโมโซม ย่อมส่งผลต่อลักษณะทางพันธุกรรม ถ้าความผิดปกตินั้นสามารถส่งต่อไปยังรุ่นลูกได้ ก็จะทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมที่มีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่ง คือกลุ่มอาการดาว หรือดาวน์ซินโดรม คนที่เป็นกลุ่มอาการดาวจะมีความผิดปกติของร่างกายหลายอย่าง เช่น หางตาชี้ขึ้น ลิ้นจุกปาก ลิ้นแตกเป็นร่อง ดั้งจมูกแบน นิ้วมือสั้นป้อม และมีพัฒนาการทางสมองช้า
ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิต พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอายุของมารดากับจำนวนทารกที่เป็นกลุ่มอาการดาว นักเรียนคิดว่าอายุของแม่มีความสัมพันธ์อย่างไรกับความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นกลุ่มอาการดาวครับ จากข้อมูลแสดงให้เราเห็นว่าจำนวนเด็กที่เป็นกลุ่มอาการดาวมีน้อยในแม่ที่มีอายุน้อย และเพิ่มมากขึ้นในแม่ที่มีอายุมาก แสดงว่าถ้าแม่ตั้งครรภ์ในช่วงที่มีอายุมาก ก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นที่ลูกจะเป็นกลุ่มอาการดาวครับ
กลุ่มอาการดาวเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนโครโมโซม นักเรียนทราบไหมครับว่า นอกเหนือจากสาเหตุนี้ โรคทางพันธุกรรมยังเกิดขึ้นได้จากสาเหตุใดได้อีกบ้าง นอกจากโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมแล้ว ยังมีโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของยีนด้วย เช่น โรคทาลัสซีเมีย ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนที่เป็นส่วนประกอบของเฮโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดง ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นและแตกง่าย ผู้ป่วยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียจะมีภาวะซีด ตาเหลือง ตัวเหลือง ตับและม้ามโต ร่างกายเจริญเติบโตช้ากว่าปกติ โรคทาลัสซีเมียเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เป็นลักษณะด้อย ผู้ป่วยจะมีแอลลีนด้อยทั้งคู่ ส่วนผู้ที่มีแอลลีนด้อยเพียงหนึ่งแอลลีน จะไม่แสดงอาการของโรค แต่สามารถถ่ายทอดแอลลีนด้อยไปสู่ลูกหลานได้ เรียกบุคคลดังกล่าวว่าพาหะของโรค แน่นอนครับว่าไม่มีใครอยากให้คนในครอบครัวป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรม แล้วพ่อแม่จะทราบได้อย่างไรครับว่า ลูกมีความเสี่ยงแค่ไหนที่จะป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมก็เป็นลักษณะทางพันธุกรรมแบบหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราทราบลักษณะทางพันธุกรรมของพ่อแม่ ก็จะสามารถทำนายโอกาสที่ลูกจะเกิดโรคทางพันธุกรรมได้ ด้วยการเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เราจะมาลองพิจารณาจีโนไทป์และเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของคู่แต่งงานต่อไปนี้กันดูนะครับ กำหนดให้ B ใหญ่แทนแอลลีนเด่น ซึ่งแสดงลักษณะปกติ และ B เล็กแทนแอลลีนด้อย ซึ่งแสดงลักษณะโรคทาลัสซีเมีย ดังนั้น คนปกติจะมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ คนที่เป็นพาหะจะมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็ก ส่วนคนที่ป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียจะมีจีโนไทป์เป็น B เล็ก B เล็ก จากตารางจีโนไทป์ของชายและหญิงทั้งสามคู่ นักเรียนคิดว่าชายหญิงคู่ใดมีความเสี่ยงที่ลูกจะป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียมากที่สุด เราสามารถทำนายความเสี่ยงในการเกิดโรคทาลัสซีเมียของลูกได้ด้วยการเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของพ่อแม่ ซึ่งครูจะเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของชายหญิงคู่ที่หนึ่งก่อน นักเรียนลองเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของชายหญิงคู่ที่สองและสามดูนะครับ สำหรับชายหญิงคู่ที่หนึ่ง พ่อมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ ซึ่งเป็นปกติ แม่มีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็ก ซึ่งเป็นพาหะ ดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อจึงเป็น B ใหญ่ทั้งคู่ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์ของแม่เป็น B ใหญ่และ B เล็ก เมื่อเกิดการปฏิสนธิทำให้จีโนไทป์ของลูกมีโอกาสเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ และ B ใหญ่ B เล็กดังภาพ แสดงว่าลูกของชายหญิงคู่ที่หนึ่งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นปกติ และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นพาหะ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว นักเรียนลองเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของชายหญิงคู่ที่สองและสามดูนะครับ นักเรียนเขียนแผนภาพเสร็จหรือยังครับ ชายหญิงคู่ที่สอง พ่อและแม่มีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็ก ซึ่งเป็นพาหะทั้งคู่ ดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ของชายหญิงคู่นี้จึงเป็น B ใหญ่และ B เล็ก ทำให้จีโนไทป์ของลูกเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก และ B เล็ก B เล็ก ดังภาพ แสดงว่าลูกของชายหญิงคู่ที่สองมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นปกติ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นพาหะ และมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นโรคทาลัสซีเมีย ชายหญิงคู่ที่สาม พ่อมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็ก ซึ่งเป็นพาหะ แม่มีจีโนไทป์เป็น B เล็ก B เล็ก ซึ่งเป็นโรคทาลัสซีเมีย ดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อจึงเป็น B ใหญ่และ B เล็ก ส่วนเซลล์สืบพันธุ์ของแม่เป็น B เล็ก ทำให้จีโนไทป์ของลูกเป็น B ใหญ่ B เล็ก และ B เล็ก B เล็ก ดังภาพ แสดงว่าลูกของชายหญิงคู่ที่สาม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นพาหะ และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย เมื่อพิจารณาข้อมูลทั้งหมดแล้ว นักเรียนทราบหรือยังครับว่า ชายหญิงคู่ใดมีความเสี่ยงที่ลูกจะป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียมากที่สุด เมื่อเรานำข้อมูลที่ได้มาสรุปเป็นตาราง จะได้ผลนะครับว่า ชายหญิงคู่ที่หนึ่งไม่มีโอกาสเลยที่ลูกจะป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมีย ส่วนชายหญิงคู่ที่สองมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชายหญิงคู่ที่สาม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกจะป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมีย ดังนั้นชายหญิงคู่ที่สามจึงมีโอกาสมากที่สุดที่ลูกจะป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมีย โรคทาลัสซีเมียเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยแอลลีนด้อย ดังนั้นคู่แต่งงานที่มีแอลลีนด้อยจึงมีความเสี่ยงมากกว่าคู่แต่งงานที่มีแอลลีนเด่น โรคทางพันธุกรรมเป็นปัญหาที่สำคัญ เนื่องจากสามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ ตัวอย่างเช่น โรคทาลัสซีเมีย ในประเทศไทยมีประชากรที่เป็นพาหะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ล้านคน คิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด และเป็นผู้ป่วยประมาณ หกแสน คน ในแต่ละปีมีเด็กเกิดใหม่ที่ป่วยเป็นโรคประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน นักเรียนคิดว่าเราต้องใช้งบประมาณในการรักษาผู้ป่วยปีละเท่าไหร่ครับ เราใช้งบประมาณในการรักษาผู้ป่วยปีละไม่น้อยกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านบาท จะเห็นได้ว่าโรคทางพันธุกรรม นอกจากจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพประชากร เศรษฐกิจ และสังคม ดังนั้น การตรวจวินิจฉัยภาวะเสี่ยงจากโรคทางพันธุกรรม เพื่อวางแผนก่อนแต่งงานและมีบุตร จึงเป็นเรื่องสำคัญ จากกิจกรรมที่ผ่านมาเราสามารถสรุปได้ว่า หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมและยีนอาจทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรม เช่น กลุ่มอาการดาว โรคทาลัสซีเมีย สอง การตรวจวินิจฉัยความเสี่ยงจากโรคทางพันธุกรรม เพื่อวางแผนก่อนแต่งงานและมีบุตรเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับคลิปนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมทำให้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไป ในตอนหน้าเราจะมาดูกันนะครับว่า มนุษย์สามารถนำความรู้ในเรื่องนี้ไปใช้ประโยชน์กับอะไรได้บ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ